ปลูกต้นไม้ให้รอดหน้าแล้งแบบง่ายๆนะครับสำหรับคนที่มีเวลาน้อยนะครับ ไม่ค่อยมีเวลาไปรดก็คือ เราก็เอาต้นไม้มาปลูกไว้กับกอกล้วยเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นต้นมะม่วงเขียวใหญ่นะครับ ที่ผมเพาะจากเมล็ดขึ้นมาเองนะครับ พอเพาะได้งอกประมาณ ขนาดนี้ประมาณห้าสิบเซนเราก็เอามาแหวกตรงกอกล้วยใส่อย่างนี้เลยครับ อันนี้สำหรับคนที่ไม่ค่อยมีเวลาไปรดต้นไม้นะครับ แล้วต้นกล้วยก็จะเป็นพี่เลี้ยงดูแลต้นมะม่วงของเราให้เจริญเติบโตได้ดีครับ แถวนี้ผมก็จะปลูกไว้อยู่ประมาณสิบกว่าต้นนะครับ อันนี้คือข้อดีของการปลูกต้นมะม่วงวิธีนี้นะครับ ก็คือสำหรับคนที่ไม่ค่อยมีเวลาเข้าสวนนะครับ นานๆจะเข้าสวนที เราก็ใช้วิธีนี้เลยครับ ใช้กล้วยเป็นพี่เลี้ยงนะครับ แล้วต้นมะม่วงของเราก็จะเจริญเติบโตไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้คือสิบกว่าต้นครับที่เราเพาะว่าอนาคตต่อไปก็จะทำให้มันเป็นร่มเงานะครับ หลังจากที่ต้นมะม่วงเราโตเต็มที่ต้นกล้วยก็จะ ย่อยสลายไปเองนะครับ ก็เป็นวิธีง่ายๆนะครับ ก็ลองเอาวิธีง่ายๆแบบนี้ไปใช้กันดูนะครับสำหรับการปลูกพืชหน้าแล้งนะครับสำหรับคนที่ไม่ค่อยมีเวลาไปรดน้ำนะครับ ขอบคุณที่กดติดตามและกดแชร์วิธีทำง่ายๆกับนายบัณฑิตขอบคุณครับ